สวัสดีค่ะ สวัสดีหลังฝนตกหนักนะคะ เมื่อกี้นี้พายุหนักมากค่ะ ลมกันโชกแรงนะคะ เหมือนที่เห็นในคลิปเลยนะคะ แล้วก็มีกระถางกุหลาบเราล้มไป2กระถางค่ะ เราก็ต้องเดินฝ่าสายฝนนะคะ ออกมาเอากระถางขึ้นนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้ำจะชะดินออกหมดนะคะ แต่ดีที่กระถางเขา รากเขาเริ่มเต็มแล้วนะคะ เขาเลยไม่เป็นไรมากนะคะ เนี่ยค่ะ พาดูนะคะ โอ้โห ลมแรงมาก น่ากลัวมากเลยค่ะ นี่นะคะ สภาพชัวเอมนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งแดดทั้งฝนก็เลยเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ แต่ก็ยังพอไหวอยู่ค่ะ ชัวเอม นะคะ นะ พวกใบเหลืองเราริไว้นะคะ เมื่อคืนริแล้วแต่ไม่หมดนะคะ มาริตอนประมาณ4ทุ่ม ได้ประมาณตะกร้าหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใบเหลืองเยอะนะคะ เนี่ยก็ริไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะรีบเอาตะกร้ามาเก็บใส่นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ สภาพแต่ละดอกแต่ละต้น โอ้โห เนี่ยค่ะ ดูสิคะ Prosperity นะ เนี่ยค่ะ ดอกนี้บานทนเนาะ เนี่ยบานหลายวันแล้วค่ะ ตั้งแต่ถ่ายคลิปที่แล้วนะคะ 3-4 วันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก้านเขาจะอ่อนนะคะ พอก้านเขาอ่อน ทำให้ เวลาเขาโดนฝน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห เรนนี่บลูก็นี่เลยค่ะ คอน้องๆตก ระเนระนาดนะคะ ดีที่ซุ้มไม่ล้มนะคะ แต่ว่ามีซุ้มสวนฝั่งนู้นสวนใหม่นะคะ ล้มลงมา พากิ่งกระโดงล้มลงมาด้วย โชคดีที่กิ่งกระโดงไม่หักนะคะ โอ้โห สุดยอด <laughs> วันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นกับกุหลาบมากนะ เพราะว่า ไอเซนอีเทลเบอร์ก้าก็ คอตกใช่ไหมคะ รีบเอาร่มมากางเนาะ เพราะว่าแดดแรงมาก น่าจะเป็นกิ่งกระโดงมีปัญหาอยู่นะคะ ที่เคยหักไป ส่วนพอสักพักหนึ่งฝนแดดแรงมากใช่ไหมคะ แล้วพอแดดร่มเราก็ออกมาดูเซนอีเทลใช่ไหมคะ ที่ให้ดู สักพักหนึ่งฝนแบบลมแรงพายุฝนนะคะ อันนี้แมนต้านะคะ บานแล้วค่ะ แมนต้า นะคะ แล้วก็มีตูมอีกเยอะเลยนะ อันนี้วูวูเซล่าค่ะ บานหลายวันแล้ว ต้นเขาไม่สมบูรณ์ค่ะ ดอกเขาก็เลย เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้งดดอกนะคะ เราปล่อยดอกเลยนะ เนี่ยค่ะ แต่สีเขาสวยค่ะ Blue River ก็บานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ บานจนแบบ เนี่ยค่ะ มีหลายดอกเลยนะ ก็ช้ำน้ำไปนะคะ ส่วนนี้ก็ ที่บอกว่าสวยนะ ไม่ทราบชื่อนะคะ เขาก็โดนทั้งแดดทั้งฝน สภาพเขาก็เลยเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ ช้ำๆหม่นๆอย่างนี้นะคะ น้องสงสารน้องจัง เนี่ยค่ะ อยากให้ต้นนี้แตก บานเร็วๆจังเลยดูนะคะ ประมาณไม่ต่ำกว่า20นะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็ยังอยู่ดีค่ะ คิวการ์เด้นนะคะ คิวการ์เด้นค่ะ นี่ค่ะ ควิกแซนบานกัน เต็มที่แล้วนะวันนี้ ต้นนี้น่าจะโดนแมลง ดอกนี้น่าจะโดนแมลงนะคะ นี่ค่ะ ควิกแซน โอ้ย ดูสิ แต่ละคนแต่ละดอก ช่อนี้นะคะ มี4ดอกเลย เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ กำลังจะบานแล้วค่ะ กำลังสวย โอเค Blue River ต้นนี้ก็ยังอยู่ดีเนาะ นึกว่าจะโดนพายุล้มทั้งกระถางอีก ต้นนี้เราทราบชื่อแล้วนะคะทุกคน เราจำได้แล้วค่ะ เขาคือ Cordes Jubilee นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ Cordes นะคะ เดี๋ยวต้องมามัดเขาเนาะ เพราะว่าดอกเขาใหญ่มากเลยค่ะ ดอกเขาอ้วนมากเลยนะคะ <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ ฝนตกอากาศเย็นนะคะ ดูสิคะ นึกว่าดอกบัว <laughs> โอ้โห อะไรจะ น่ารักขนาดนี้จ๊ะ หนู โอ้เมื่อเช้ายังสวยอยู่เลย โดนทั้งลมทั้งฝนทั้งแดดจัดนะคะ ช้ำไปเลยค่ะ เนี่ย โอ้ นี่เมื่อเช้าก็ยังสวยอยู่เลยค่ะ อับราฮัมดาร์บี้นะคะ อันนี้ thank you rose นะคะ แคมาแตงก็สะพรั่งแล้วค่ะ นี่นะ แคมาแตง อันนี้ก็หมดอายุไขแล้วนะ ต้องมาเด็ดออกนะคะ Dark Knight ค่ะ ชูเอ็มต้นนี้ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ได้ย้ายน้องไปอุ้ยหักไหมเนี่ย แต่ดีที่ชัวเอ็มกิ่งเขาเหนียวนะคะ นี่ขนาดไม่ได้ผูกไว้เขาก็ยังอยู่ได้นะ นี่ค่ะ ต้องมาผูกไว้ นี่พาดกันไปพาดกันมาก่อน ร่วงหมดละร่วง โอ้โห ไม่ได้ค่ะ ไม่อยู่ ก็ยังไม่หักนะคะ ย้อยลงมาขนาดนี้ เนี่ยค่ะ สองกระถางนี้ ที่ล้ม เนี่ยค่ะ เราก็เลยเอากระถางหนักๆนะคะ กระถางโรสแมรี่กับเวอร์บีน่านะคะ มาหนุนไว้ก่อนนะ มาหนุนไว้ก่อน แล้วก็เอาอิฐมาใส่เพิ่มค่ะ ตรงนี้ นะคะ ก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ป้องกันไว้เนาะ เพราะว่าต้นหนึ่งล้มมาทางนี้นะคะ ต้นหนึ่งล้มเข้าไปทางสวน โอ้โห เห็นแล้วปวดใจนะคะ <laughs> แบบว่าต้องกางร่มใส่เสื้อกันฝนออกมาเลยทีเดียวค่ะ นะ เนี่ยค่ะ กำลังจะบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้รถเยอะหน่อยนะคะ เสียงดังเนาะ ก็จะมีรถชาวบ้าน รถตุ๊กๆ รถบ้านเราอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยค่ะ ก็จะมีรถมารับลูกกันเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องมาเก็บกวาดนะคะ แล้วก็กิ่งมีกิ่งแบบโน้มลงมา เยอะเลยก็เลยเอาลวดมัดต้นไม้มามัดนะคะ เนี่ยค่ะเซนอีเทลเบอร์ก้าที่คอเขาตก ตอนนี้เขาโอเคแล้ว แต่ว่าดอก หนึ่งที่แย้มแล้วอะค่ะ ที่คอเขาตกอะกีบเขาช้ำนะคะ แล้วดูเหมือนเขาจะไม่ไหว เราก็เลยเด็ดเขาออกไปเลยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกิ่งเขาอ่อนนะคะเซนอีเทลเนาะ น้องดูบอบบางบอบบาง น่าทนุถนอม สีก็น่ารักนะคะ อันนี้คอนสแตนนะคะ คอนสแตนค่ะ พลูมนะคะ ดอกตูมเขาที่เขากำลังจะบานไม่ค่อยสวย ดอกหนึ่งอะที่จะบานก่อนเพื่อนเราก็เลยเด็ดทิ้งไปนะคะ โอเค อันนี้โล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตัดออกค่ะ กิ่งไหนแบบรกรุงรังนะคะทำให้จัดยากตัดออกเลยนะคะ เอาไว้แต่กิ่งหลักๆนะคะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ อย่างรวดเร็วเนาะวันนี้ <laughs> ขอแบบมีงานเยอะค่ะ ทั้ง แบบงานในสวนนี่แหละ ต้องเก็บกวาดนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ กิ่งเขาอ่อนนะคะเนี่ยหนัก คอเดสค่ะเนี่ยเมื่อกี้โน้มลงไปถึงดินเลยมีเศษดินติดเราก็เลยไปเอาไม้มาค้ำเขานะ โอ้ยแต่ละคนแต่ละนางก็ ดีนะลูกที่รอดมากันเนาะเนี่ยค่ะ มาปลอบขวัญลูกซะหน่อย <laughs> ลูกคงตกใจมากค่ะเมื่อกี้น่ะแต่ละต้นคงแบบจะเอาชีวิตรอดกันยังไงเนาะ น่าสงสารนะคะ นี่ค่ะเฮอร์โซกินคริสติน่าหรือ Angel on Earth ตอนนี้ <laughs> กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้นะคะโอ้ยเมื่อเช้ายังฟูๆสวยๆอยู่เลยเนาะเดี๋ยวต้องมาเก็บออกนะคะ โอเค งั้น ขอลาไปก่อนค่ะขอไปสะสางสวนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ